สวัสดีครับ ผมจะมารีวิว Wave หนึ่งร้อยสิบ i ปี สองพันยี่สิบ ผมติด กล่องสัญญาณ กันขโมยนะครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับ มาดูกัน ครับว่าทำยังไงนะครับ ขั้นแรก นะครับ นี่ครับเปิดนี่กล่องนะครับ นี่กล่องสัญญาณนะครับ ตัวหนึ่งก็ประมาณเจ็ดสิบกว่าบาทนะครับ นะครับรวมค่าส่งก็จะประมาณแปดสิบบาทนะครับไม่ถึงร้อยนะครับ แต่ สายขาวๆเนี่ยผมตัดนะครับนี่รอยตัด ตัดคือ เอาตัวตัวเสียงอะตัวแต่มันอะไปไว้ข้างหน้านะครับ นะครับผมต้องตัด เพราะว่าสายมันสั้นจะเอาไว้ใต้เบาะมันไม่ดัง ดังไม่แรงนะครับ ผมตัดแล้วผมก็ติดกล่องสัญญาณไปนะครับแล้วสายเนี้ยสายแดงดำนี่นะครับลงมานี่ ลงมานี่นะครับ ดำเนี่ยคือเข้าลบนะครับเข้าตรงที่ลบอ่าผมไม่ได้แกะอันนี้ออกนะครับเดี๋ยว ผมจะแกะให้ดูนะครับเดี๋ยวผมจะแกะให้ดู ว่าผมติดยังไงนะครับนี่ นะครับผมจะแกะตัวนี้ออกก่อนนะครับ แกะออกให้ดูก่อนว่า ติดข้างในยังไงนะครับ แบบไหนนะครับ เพราะว่าต้องไข ไขน็อตออกตรงนี้ออกนะครับ เพราะว่าต้องดู ดูนะครับ นี่ครับเอาตัวนี้ออกปั๊บนะครับ เห็นไหมครับเห็นไหม เนี่ยครับ สายสีดำ สายสีดำสายนี้นะครับ จะวิ่งมามาเข้าลบนะครับเข้าตัวลบ สายสีแดงเข้าบวกนะครับ พอต่อเสร็จเรียบร้อยอย่างนี้แล้วนะครับอย่างนี้สีสายสีขาวเนี่ย เนี่ยครับสายเนี่ยคือเสียงแต่นะครับเสียงเสียงออกจากกล่องสัญญาณนี้นะครับสายสีขาวเพราะว่าผมต้องตัดเพราะว่าสายมันสั้น เขาให้มาแค่ไม่ถึงห้าสิบเซนประมาณยี่สิบเซนสายสายแต่ผมก็เลยตัดตัดแล้วต่อต่อนี่ครับ ต่อใช้ ไอ้ ท่อร้อนนะครับ เอามาใส่ลนลนลนไฟ บัดจีก่อนแล้วก็เอาตัวนี้เอาสวมแล้วก็บัดจีบัดจีแล้วก็เอาตัวนี้ลนไฟมันจะแน่นแน่นกว่าผ้าเทปนะครับดีกว่าผ้าเทป แล้วก็มานี่นะครับลงมานี่ ลงมามันจะมีรูอยู่เห็นไหมผมทำรูไว้ใต้เนี่ย เห็นไหมเห็นไหมครับมีรูนะครับเนี่ย นะครับแล้วก็ ตามมาเลยครับเนี่ย มันลงตรงนี้นะครับเห็นอยู่เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยเนี่ยสายเห็นนะครับ นี่สายครับวิ่งมาเข้ามานี่ นะครับเดี๋ยวปิดก่อน นะครับ มานี่นะครับมานี่ เข้ามานี่นะครับนี่คือสายมันนะครับเนี่ยสายสีขาวนี่นะ มา วิ่งมานี่มาดูเลยนะครับเนี่ย จะมา นี่ครับมาสายสีขาวมามาปั๊บเนี่ยนี่ครับ ปั๊บผมมาติดตรงนี้นี่นี่เห็นไหมรอยต่อที่ผมว่ามันสั้นเห็นไหม เนี่ยคือแต่ของมันนะครับ เสียงดังดังดีมากนะครับ ดังดีมากนะครับ เดี๋ยวผมจะเทสให้ดูนะครับเสียง นะครับเดี๋ยวเทสให้ดูเลย เทสเสียงให้ดูนะครับ นี่ครับแต่ นี่ครับ นี่นะ ราคาแค่เจ็ดสิบกว่าบาทเองนะครับ ดังไหมครับ ดังนะ แต่ไฟไม่ขึ้นเพราะว่าราคามันถูกถ้าราคาแพง เราต้องมาถอดไอ้ตรง ตรงเนี้ยตรง ตรงสวิตช์ สวิตช์นี่ครับสวิตช์ปิดเปิดของแจรถเนี่ยครับเราต้องมาเสียบตรงนี้ ต่อตรงนี้ยุ่งยากไม่เอา นะครับเอาราคาถูกๆดีกว่า มาทำก็ดังเหมือนกัน กดพอสัญญาณปั๊บแล้วเรามาขยับขยับปั๊บดังเลยครับ นี่ครับแล้วเราก็กดปิด นี่ครับ นะครับมันไม่ยากนะครับตัวนี้ ง่ายๆนะครับ ดังดีคนมาขยับไม่ได้นะครับรถ ขยับปั๊บดังเลยนะครับ ดังเลยนะครับ นี่แหละครับ สัญญาณกันขโมยราคาเจ็ดสิบบาทนะครับ ไม่แพงนะครับ มีครับหาซื้อ นะครับมีเยอะแยะ นี่ผมถ้าให้ผมบอกนะครับคือ ซื้อนี่ผมไม่ได้โฆษณานะครับตาม Lazada มีนะครับ Lazada หาซื้อเอาเลยนะครับ มีเยอะแยะ ตัวห้าสิบบาทเองนะครับ นี่ครับผมถอดทำเรียบร้อย แล้วตอนนี้ผมก็ ทำเสร็จแล้วนะครับสัญญาณกันขโมย ดังนะครับ ราคาไม่แพง นะครับไม่ถึงร้อย เวฟปีสองพันยี่สิบติดได้นะครับ เวฟร้อยสิบ i ปีสองพันยี่สิบ ติดได้ทุกรุ่นนะครับเราไปใส่รุ่นไหนก็ได้นะครับ นี่ครับตรงกล่องนะครับ พร้อมเราต่อแล้วก็ มี มีรีโมทให้สองตัวแต่ตัวหนึ่งผมเก็บไว้แล้วเอาตัวเดียวมา test ก็ได้นะครับมีรีโมทให้สองตัว นะครับ ดังนะครับผม test ให้ดูแล้วเรียบร้อยนะครับนี่ครับ มาติดไว้ตรงนี้นะครับครับ ใครชอบ คลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ